รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโปเต้
สวัสดีค่ะซินดี้สุริญญาค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านแพรวพราวกับรายการแพรวพราวรายการที่จะสร้างเสน่ห์ให้ผู้หญิงไทยแพรวพราวมัดใจคนในบ้านในทุกเรื่องค่ะ คุณผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งของรายการได้นะคะ เพียงแค่ส่งความคิดเห็นมายังรายการของเราค่ะ วันนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นในหัวข้อ คุณส่งจดหมายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะร่วมสนุกกันนะคะ แล้วก็ส่งมาที่ 4111989 ค่ะ ตอนนี้ซินดี้ว่าไปชมไฮไลท์ของทางรายการก่อนนะคะ
ช่วงฉลาดในบ้าน
เมื่อทานเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะเอากระป๋องที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยมาดัดแปลงเป็นกระถางต้นไม้น่ารักน่ารักค่ะ
คู่รักแพรวพราว
ใช่คนนี้แหละ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายแล้วรักเดียวใจเดียวกับเรามาตลอด
ช่วงฉลาดนอกบ้าน
พิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากร เป็นสถานที่สำคัญในการรวบรวมประวัติความเป็นมาของการไปรษณีย์ไทยค่ะ
ไอทีแพรวพราว
เทคโนโลยีตามหามือถือที่หายไป
ซ้ายหน่อยจ้ะซ้ายหน่อยซ้าย
ซ้าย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 นะคะซ้ายซ้ายค่ะ ตรงไหนคะ
ยังค่ะกลับไปทางขวานิดนึงจ้ะ
ขวาขวาค่ะขวาค่ะเป็นไงคะ
เดี๋ยว ไม่สวยแพตตี้ถอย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 กลับเข้ามุมเข้ามุม เข้ามุม
คุณซินดี้ค่ะ ไม่ไหวนะคะคุณซินดี้จะไปวางตรงไหนกันแน่คะคุณซินดี้ก็รู้อะว่าแพตตี้เนี่ยทั้งตัวเล็กทั้งบอบบางให้ยกแต่ของใหญ่ๆอย่างเงี้ยแพตตี้หนักตายเลยค่ะ
อ้าว แล้วทำไมไม่มาหากระถางเล็กๆมาล่ะ
คุณซินดี้ค่ะทั้งบ้านเรามีแต่กระถางใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ
จริงสินะ งั้นเรามาทำกระถางเล็กๆกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะช่วงฉลาดในบ้านวันนี้ซินนี่มีไอเดียทำกระถางต้นไม้เล็กๆน่ารักน่ารักไว้ประดับบ้านค่ะอยากรู้ไหมคะว่าทำยังไงงั้นตามมาเลยค่ะ
คุณซินดี้คะมาช่วยหนูก่อนค่ะหนูออกไม่ได้ คุณซินดี้ ออกยังไงอะออกไงอะ
ช่วงฉลาดในบ้าน
หลายๆบ้านก็คงจะมีอาหารบรรจุกระป๋องติดบ้านไว้ใช่ไหมคะอย่างเช่นปลาทูน่าหรือไม่ก็ผักกาดดองเมื่อทานเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะเอากระป๋องที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยมาดัดแปลงเป็นกระถางต้นไม้น่ารักน่ารักค่ะแต่ตอนนี้ขอแนะนำทุกท่านให้รู้จักกับคุณเล็กภาวดีชัยยงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
วันนี้พี่เล็กมีไอเดียอะไรเก๋ๆมาแนะนำคะ
ค่ะไอเดียที่คิดจะทำนี่ก็เป็นนำวัสดุเหลือใช้มาจัดแต่งนะคะ อันนี้ก็เป็นเมื่อเสร็จแล้วก็จะเป็นกระถางน่ารักน่ารักง่ายๆแบบนี้ค่ะ
น่ารักจังเลยค่ะ มีหูจับด้วยนะคะ และอุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างคะพี่เล็กคะ
ค่ะอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมมาก็คือกระป๋องเหมือนที่ซินดี้บอกไว้เมื่อกี้นะคะแล้วก็มีกางเกงยีนส์นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นผ้ายีนส์ที่เหมือนกับว่าถ้าเวลาเราซื้อกางเกงยีนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะตัดขาทิ้งเนาะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็เสียดายเราก็เอาลองมาดูว่าเราจะเอามาทำอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็นี่ก็มีเป็นพวกสายกระเป๋าหนังที่ว่าเราไม่ใช้แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีกาวนะคะ กาวลาเท็กซ์นะคะ แล้วก็มี พู่กันค่ะ กาวช้าง แล้วก็ ปากกา
ปากกา
กรรไกรค่ะนะคะ อุปกรณ์ก็มีง่ายๆแค่นี้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำกระป๋องมานะคะ แล้วเราก็ ค่อยๆวาดเส้นลงไปเพื่อให้ได้รูปทรงของตัวก้นกระป๋อง
ก็คือตัดออกมาเป็นวงกลม ตรงนี้เพื่อที่จะมาแปะตรงต้น
ใช่ เพื่อที่มาแปะตรงก้นกระป๋องนะคะ
กระป๋องนะคะ โอเค
ทำง่ายๆ ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเราก็จะได้กระป๋องน่ารักน่ารัก
ค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็เป็นวงกลมนะคะ
นะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาเราก็
โอเค
ทากาว ใช้กาวลาเท็กซ์ทา แล้วก็แปะลงไปได้เลยค่ะ
แปะไปนะคะ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นสีเข้มออกมาถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
โอเคปุ๊บ โอเค
ทีนี้ขั้นตอนต่อมาเราก็ จะมาทำส่วนของขอบกระป๋อง
ค่ะ
แล้วก็นำผ้าที่เป็นขากางเกงของเราเนี่ย
นะคะ
มาแปะรอบๆ นี่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย ทีนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายแหละ ก็แค่เอาหูมาแปะเนาะ อันนี้ก็เป็นสาย กระเป๋าที่เราไม่ใช้แล้ว
ค่ะ
อันนี้เราต้องใช้กาวช้างเพื่อความคงทนนิดหนึ่ง นี่ก็จะเป็นหูแบบนี้
จึ๊บ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเล็กมากเลยนะคะ ที่มาให้เกียรติรายการนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และเราก็มีของที่ระลึกมอบให้นะคะ Audace Extra Tonic and Shampoo
ขอบคุณค่ะ
และก็นี่ค่ะ เจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินนะคะ เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมถึงเวลาที่เราจะไปฟังเคล็ดลับของการใช้ชีวิตคู่กับคู่รักแพรวพราวค่ะ
คู่รักแพรวพราว
คู่รักแพรวพราววันนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อมร และผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพนันท์ตันวรรณรักษ์ จะมาช่วยแชร์เคล็ดลับดีๆในการครองคู่ค่ะ
ก็ตอนเจอกันนี่เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์คุณจูจูเขารู้สึกยังไง
ต้องบอกว่าเริ่มแรกเนี่ยคือเนื่องจากว่า คุณอมรเนี่ยเขาเป็นคนที่เรียนเก่งและเป็นศิษย์โปรดของอาจารย์ เพราะฉะนั้นเราเองเราเป็นนักศึกษาใหม่เข้ามา เราก็เริ่มรู้สึกเอ๊ะหมอนี่ใครนะหมั่นไส้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นเขาเป็น เป็นผู้หญิงเป็นสาววิศวะที่น่ารักนะครับน่ารักที่สุดต้องบอกว่า
<chuckles>
มีคนมาจีบเยอะนะอาศัยฝีมือและจังหวะฝีมืออาศัยหลาย ๆ อย่างที่พยายามทำแต้มคือพยายามจะทำให้เหมือนกับว่าเรามีอะไรที่เหมือนกันนะแล้วก็เขาชอบอะไรก็ทำแบบนั้นเราคบกันก่อนจะแต่งงานเนี่ย14
อืม
ปี
ค่ะ
เราคิดว่าคนนี้ใช่นะครับคนนี้เป็นคนที่เราอยู่ด้วยแล้วมีความสุข
เขาลุยไปไหนเราก็ไปด้วยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นคนมุ่งมั่นแล้วทำแล้วทำให้สำเร็จให้ได้เขาจะเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คิดว่า ใช่คนนี้แหละเพราะว่า เขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายแล้วรักเดียวใจเดียวกับเรามาตลอดถ้าเราโกรธกันไม่ว่าเราจะทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรจะใครจะผิดจะถูกขอให้เขาเป็นคนง้อก่อน แล้วเราก็มีการทรายสัญญารักกันไว้ว่า เราตกลงกันแล้วนะว่าทุกครั้งไม่ว่าเราจะทะเลาะกันใครจะผิดใครจะถูกเขาต้องเป็นคนง้อก่อน ค่ะก็เขาแล้วเขายอมด้วยนะคะยอมทำด้วย
รายการแพรวพราวขอมอบโล่คู่รักแพรวพราวไว้เป็นอนุสรณ์แห่งความรักให้กับคู่รักที่มาร่วมแชร์เคล็ดลับดีๆในรายการแพรวพราวค่ะ